สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นุชทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาอยู่กับนุชอีกแล้วนะคะ ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่นั่นเองนะคะ ตั้งอยู่ถนนเสรีไทย หกแปด แยกหนึ่งนะคะ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับนุชนะคะ ในช่องนะคะ นุชรถมือสองเกรด A นั่นเองนะคะ ลูกค้าจ๋า วันนี้นะคะก็จะพามาเอาใจนะคะ ตระกูล Fortuner กันอีกแล้วนะคะสำหรับใครนะคะที่มองหารถกระบะไว้ขึ้นเขาลุยน้ำนะคะ ลูกค้าก็เป็นคันนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ ลูกค้าจ๋าคันนี้เป็น Toyota Fortuner สามจุดศูนย์ V นะคะ ราคาตั้งขายที่เพชรยนต์นะคะ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับคันนี้ก็เป็นปี สองพันสิบสาม นะคะ มาที่ด้วยเลขไมล์ที่วิ่งใช้งานไปนะคะ ลูกค้าอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งพัน กิโลนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ใครสนใจคันนี้ก็ติดต่อสอบถามน้องนุชเข้ามาได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นปี สองพันสิบแปด ได้มาแบบสวยๆเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าราคาก็เป็นกันเองนะคะ ย่อมเยามากๆอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ใครที่เครดิตดีนะคะ สามารถจัดยอดได้เต็มเลยนะคะ ไม่ต้องใช้เงินในการออกรถนั่นเองนะคะ ลูกค้าโปรโมชั่นของเราก็มีขับฟรี เก้าสิบ วันเช่นเดิมนะคะ ออกวันนี้ผ่อนปีหน้านั่นเองนะคะ ลูกค้าจ๋าใครที่มองหารถนะคะ ไว้ใช้งานช่วงปีใหม่นะคะ ลูกค้าก็มาที่เพชรยนต์ของเราได้เลยนะคะอ่าเดี๋ยวเรานะคะมาดูรายละเอียดรอบคันของตัวรถคันนี้เลยนะคะ ลูกค้าตัวรถคันนี้นะคะจะเป็นกระจังหน้าสีโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋าซึ่งแบบด้านหน้าของเขาก็สวยเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็มาที่ตัว ระบายความร้อนด้านล่างนะคะ ก็เป็นสีดำเช่นเดียวกันนะคะ ลูกค้ามาที่หลอดไฟ แอล อี ดี นะคะ มาพร้อมไฟตัดหมอกสองด้านแบบนี้ให้แล้วนั่นเองนะคะสำหรับคันนี้นะคะ แล้วก็นี่เลยเดี๋ยวเรามาดูที่แมทกัน ตัวแมทนะคะ ลูกค้านี่เป็นแมทแบบนี้ให้แล้วนะคะ ลูกค้าเป็นล้อใหญ่ให้เลยนะคะสำหรับคันนี้ที่ใครมองหาอยู่นะคะ ก็มาชมที่เพชรยนต์ของเราได้เช่นเดียวกันนะคะ มาที่ตัวกระจกมองข้างนะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวให้ลูกค้าแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋ามาพร้อมไฟเลี้ยวให้แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้นะ แล้วก็มาที่ตัวเปิดนะคะ ลูกค้าก็เป็นสีโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ มาที่บันไดเหยียบขึ้นนะคะ ก็เป็นสีดำนะคะ สีเดียวกับสีรถเลยนะคะ ดูดูสวยมากๆนะคะสำหรับคันนี้ที่ใครมองหาอยู่นะคะ ไว้ปีนเขาขึ้นเขานะคะ ขับลุยน้ำนะคะ ลูกค้าเป็น ตัวยกสูงของเรานะคะ ก็เป็นคันนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ จะบอกว่าตัวนี้สวยมากๆเลยนะคะ ลูกค้า สวยแล้วก็คุ้มค่ามากๆนะคะสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวเรานะคะไปรับชมภายในตัวรถกันเลยนะคะ ลูกค้าว่าจะเป็นยังไงเนาะอ่า นี่ สำหรับด้านในของตัวรถนะคะ ลูกค้า ตกแต่งเป็นโทนสีเหลืองนะคะ ลูกค้าจ๋าคันนี้นะ นี่ แล้วก็จะมีตัวนี้นะคะให้ด้วยนะ ตรงนี้ก็คือลูกเล่นของเขาแต่งมาให้แล้วเรียบร้อยนั่นเองนะคะ ก็ไม่มีการชนหนักมาแต่อย่างใดนะคะ ไม่มีชนไม่มีจมน้ำเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ก็ วารันตีเรื่องการจมน้ำนะคะ ชนหนักหรืออะไรอย่างนี้เนาะเดี๋ยวหนูสตาร์ทรถให้ดูนะคะ มาที่ตัวพวงมาลัยนะคะ ก็มีลูกเล่นให้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ตัวหน้าจอของเขานะคะ นี่โชว์เลขไมล์เห็นๆเลยนะคะ ไม่มีการกอไมล์แต่อย่างใดนะคะ ลูกค้าทุกอย่างในรถคือเดิมๆหมดเลยนะคะ ไม่มีการแต่งเติมอะไรนะคะ ทุกอย่างเดิมๆทั้งหมดเลย หน้าจอลูกเล่นต่างๆนะคะ ก็ยังอยู่ครบเลยนะคะ ลูกค้ามีที่วางแก้วให้สองช่องแบบนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้ถือว่ากว้างมากๆเลยทีเดียวนะคะ ใครมองหาอยู่นะคะ ก็ไม่ควรพลาดเลยแวะมาที่ดูที่เพชรยนต์ของเราได้นะคะ หรือไม่ก็สอบถามน้องนุชเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวนุชทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างให้นะ สนใจคันไหนนะคะ ติดต่อได้เลยนะคะสำหรับคันนี้ก็เป็นอีกออเป็นคันครอบครัวเลยนะคะ ลูกค้าใครที่มองหาเอ่อรถครอบครัวไว้ใช้งานนะคะ แล้วก็ท่องเที่ยวนะคะ ก็เป็นคันนี้ได้นะคะ ลูกค้านี่ด้านหลังนะคะ ก็ดูกว้างมากๆเลยนะคะ นั่งได้ สามถึงสี่ ท่านนั่นเองนะคะ ลูกค้านี่ตัวของเขาด้านหลังดูสวยมากๆนะคะด้าน กว้างด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้านี่แล้วก็ด้านหลังนะคะ เก็บไม่พอนะคะ มีเบาะพับลงให้ด้วยนะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าอ่าเป็นยังไง ดูแล้วนะคะ ก็ใครสนใจนะคะ ก็มาหาหนูที่เพชรยนต์ได้เลยนะ มาดูที่เพชรยนต์ของเราได้เลยนะคะอ่าเดี๋ยวหนูให้ดูตรง ด้านหลังกัน นี่ตัวด้านหลังนะคะ ลูกค้าเป็นที่เก็บสัมภาระเนาะถ้าเกิดว่าไปกันหลายคนนะคะ ไม่พอเราสามารถมีเบาะเสริมให้ด้วยนะ พับลงได้นะคะ แต่ว่าถ้าแบบเก็บสัมภาระนะคะ ก็พับขึ้นเนาะสำหรับคันนี้นะคะ ด้านหลังของเขาก็ดูแบบกว้างมากๆนะคะ ที่เก็บสัมภาระก็คือเก็บได้หลายอย่างเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวในการแบบเอาของไปไม่หมดนะคะ คันนี้ก็ ตอบโจทย์ทุกอย่างเลยนะคะ ใครสนใจนะคะมาหานุชได้เลยนะคะ ที่เพชรยนต์นะคะ ได้โปรดีๆนะคะ ออกวันนี้ผ่อนปีหน้านะคะ ลูกค้าจ๋าโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ก็ไม่ควรพลาดเช่นเดียวกันนะคะ นี่สวยมากเลยนะคะสำหรับคันนี้ใครสนใจนะคะ รีบสอบถามน้องนุชเข้ามาได้เลยนะ ตอนนี้ก็เหลืออยู่คันเดียวนะคะสำหรับคันนี้เป็นสีดำนะคะคันนี้ก็ยังว่างนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาฟังโปรโมชั่นกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ลูกค้าโปรโมชั่นทางร้านนะคะ มีขับฟรี เก้าสิบ วันนะคะสำหรับใครที่เครดิตดีนะคะ ก็จัดฟรีดาวน์ให้เลยนะคะ ไม่ต้องใช้เงินในการออกรถนั่นเองนะคะ ลูกค้าจ๋าใครสนใจโปรโมชั่นดีๆอย่างนี้นะคะ ก็แวะมาที่เพชรยนต์ของเราได้เลยนะคะ เพชรยนต์ของเรานะคะ มีรถให้เลือกมากกว่า สามร้อย คันเลยนะคะ มีทั้งรถกระบะรถเก๋งนะคะ รถครอบครัวนะคะ รถตู้นะคะ มีครบทุกวงจรนะคะ เข้ามาไม่ผิดหวังนะคะ ต้องการรถอะไรนะคะ ทางร้านเรามีบริการให้แบบทุกคันทุกรถที่ลูกค้าอยากได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ น้องนุชก็ต้องขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องนุชด้วยนะคะเผื่อจะไม่รับชมนะเอ่อไม่พลาดในการรับชมนะคะ รถเข้าใหม่ของเต็นท์เรานั่นเองนะคะ ลูกค้าสำหรับวันนี้นะคะ น้องนุชก็ต้องขอ จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ